เคยไว้แต่ทรง skinhead นะครับ วันนี้จะมาไว้ทรงทหาร <laughs> ตอนนี้ทหารกำลังมาแรง <laughs> เจ๊จะชุดทหารแบบ
จะหนีไทยไปเขมรมั้ง
นั้นนะ ใช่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 จะหนีไทยไปเขมร <laughs> จะหนีไทยไปเขมร จะหนีไทยไปเขมรนะครับ
ก็หอกปูนตาเขมรเลยบ่
เออ เออ ตัดทรงตัดทรงทหาร ตัดทรงทหารเลยนะ
เตรียมตัวจะเข้ากองประจำการย้อนหลังบ่
ใช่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 เป็นความฝึกย้อนหลังไม่เคยรับราชการก็ไปฝึกเอา ไปเป็น หน่วยพลาธิการ <laughs> คนเอาคนอาหารคนอะไรต่างๆไปส่ง
ไปเดินแจกอาหารให้กำลังใจบ่
เดินจะให้ให้ให้กำลังใจ ให้กำลังใจคุณน้องทหาร
รั้วของชาติบ่
ให้กำลังใจรั้วของชาติ ตัดทรงทหารเลยเด้อให้มันฮิตตอนนี้ทหารกำลังมาแรง
Come on come on
Come on come on มานี่ come on here มาเฮ้ย มานี่มานี่มาเฮ้ย come come on here มานี่มานี่เหรอ Come on here มานี่มานี่ ไม่ได้ย้อมผมตั้งแต่เมษาไปสักเดือนแล้วก็ไม่รู้นะพฤษภามิถุนากรกฎามีหน้าพ้น สี่เดือนไม่ได้ย้อมผมจากเนี่ย ขาวแดงแกมดำนี่แหละ <laughs> ปล่อยไปตามธรรมชาติ หน้าแบบหยาบกร้านนะครับขึ้นแต่ภูนะครับผมวันนี้ไม่ได้ขึ้นฝนตก ฝนมันตกเลยไม่ได้ขึ้นภู
ถ้าไปประจำเป็นเรื่องทำไมร้ายยังมีอ้อหลายบ่
เอายังมีออนไลน์เถอะยังมีออนไลน์นะยังไม่ไลน์
อืม แต่เก่าละยามนี้มาละหน่อไม้แหละเนาะ
เออพ้นหลักหน่อไม้ไร้มันต้องไปนอกบ้านหนองไผ่แล้วก็ไอ้บ้านเล่าแถวผู้ไอ้ ผู้แม่แม่ย่าอย่างครับแม่แม่ย่านางนะ ผู้แม่ย่านางอ่ะ แต่ผู้แม่ย่านาง แต่ผู้แม่ย่านางแถวนั้นอ่ะปีที่แล้วไปคนเอาสามคน
ทำยานางบ่
เออถ้ำย่านางนะ ไปคนเอามา
วัดธรรมยานางบ่
อืมถ้ำย่านางอะไร เลาะเขื่อนเหรอเธอ เลาะเขื่อนมันจะมี ก่อนหน่อไม้ลาย แล้วช่วงนี้มันมลึกกึกกะน้ำฝนน้ำ
โอ้ย
อืมเหมือนล้มหัวแตกเลยเฮ้ย
มีหมดแต่เสือแต่มีสู้นะ
เออ
มันไม่เคยได้ไปตอนวัยรุ่นอันนี้ฮะ
เออห้าพัน
ไปเดี๋ยวนี้เถอะ
ห้าอัพเลย
มันสิเจ็บหัวแข้งหัวเข่านี่สู้
โอ้ยสั่นหายางกูมือเมื่อละห้าหกชั่วโมงเธอ
แล้วออกกำลังกายไปนี้แต่ว่ามันก็ชินแล้วแต่ฉันฉันไม่เคยไปย่างมาแล้วฉันก็
อืมชิน โอ้ยห้าหกชั่วโมงสั่นยางนะ
ไปย่างมาฉันก็คาร้อยอยู่แล้วเนาะ
มีเหรอว่าบางมือหาแทบบักขาดลงกับผู้
ยิ่งกว่าผู้ชายยกล้อคนแล้ว
โอ้อันนั้นสามีเคยเจอมีเคยมีเคยพอมีเคยพอจะสองปีแล้วเบิร์ดนี่ จะสองปีแล้วเว้ย
ค่ะ ยกล้อยกล้อขาปิน
อืม เดี๋ยวล้อขับปิ่นบ่เฮ้ย
เออ
อืม ยังล้อขาปิ่นเลยเนาะ อืม
เป็นว่าเร็ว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 พักก่อนพักก่อนนะ
โอ
พักก่อนพักก่อนร้อยขา
้ มาก่อนมาก่อนมาร้อยขาขามันแห้ง แต่บ้านหนวดเจริญเป็นคนเก็บได้ครับ
บอก
อืม เอาว่าหามามาไทยเอาไม่สองวะโอ๊ยลากโทรศัพท์มีเอาดอกพ่อผ้าก็ซื้อใหม่แล้ว เบอร์โทรก็อยู่นี่ไปเลยแอดเถอะห้ากับปีนแล้วไปเลยและเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปเจาะเขาเยอะไปค้าก็ไป ได้คุ้มแล้วห้าปี
ใครที่มันมีอัน รูปที่มันแปลกๆ
ไม่มีจ้ะไม่ได้ไม่ได้ save รูปมันแปลกๆไว้
เขาก็
ฉันฉันฉันจะไม่ save รูปแปลกๆไว้ฉัน save มีแต่รูปที่เราถ่ายสมัยเราเป็นพระนั่นแหละ
แต่ว่าเก็บรูปงามรูปคุยเขาไว้
ก็ มันก็มันก็น่ะ ก็คือไม่มีไม่มีไม่ไม่เคยเก็บรูปพรรค์นั้น ไม่เคยมีไม่เคยเก็บไว้ ไม่มีมีแต่รูปกิจกรรมที่เราเป็นพระเราไปสอนเด็กสอนอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยต่างๆนะ เสียดายรูปตรงนั้นอยู่มันเป็นความทรงจำของเราแต่ไม่เป็นไรเรา memory ไว้ในสมองของเราแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีรูปมันปรากฏให้เห็นแต่เราก็จำได้ว่าเราทำอะไรที่ไหนยังไงแบบไหน อุ้ย ประหยัดพลังงานบอสิโตอย่าเพิ่งประหยัดพลังงานเด้อเฮ้ย อย่าเพิ่งประหยัดพลังงานเด้อเฮ้ย
อย่ามาภาพอาชญากรรมตอนอยู่ใน
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่เคยไม่เคยที่จะบันทึกประเภทนั้นไว้ ไม่เคยบันทึก แล้วตั้งแต่สึกออกมาก็ไม่เคยมีอะไรแบบนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันจะมีอะไรยังไงขึ้นภูมาแล้วก็อัพคลิปแล้วก็นอนอัพคลิปแล้วก็นอน
ตายสลบบอก
อืมสลบ ไม่ได้ไปไหนใครชวนไปไหนก็ไม่ไปมันเหนื่อย จะไปไหนไปชวนก็ไม่ไป
เอาแรกไปหาคลิปนี่ก็เมยพอแห้งเลย
โอ้ย ไปหกโมงกลับมาบางที่ก็เที่ยงบางที่ก็บ่ายสองบางที่ก็บ่ายสาม กว่าละได้เฮ้ยกว่าละได้ เห็นว่าได้เฮ็ดหลายๆกันนั่นก็สามสี่หกผู้บ่ได้เคอจะว่าเฮอฮะ อืม
จนสิ้นแล้วนะบ่
โอ้สิ้นแล้ว
โอ้ยเต็มไทยขี้ยานเลยนะในหลังสุดมีสู้แล้ว
ไปผู้เดียวด้วยกันสวยกันเป็นไม่ได้ย่านนะ ก็นะ
โหดนะเฮ้ย
ฮะไปผู้เดียวกันนะ สี่ห้าหน่วยผู้ไปผู้เดียวตลอด ย่างตลอดตลอดสี่ห้าหน่วยผู้ ย่างอ้อมเคินกับย่างอ้อมมาแล้ว เคินมาตาง ย่างอ้อมเคิน
จะเอ็นไทยขี้ยานเสือโอ้ยไปไม่ได้ละเบอ มียานเร็วเล่า
อืม ขนาดสมองมือว่างกันยังหลง
อืม
เออสมองนี่หลงกับการทำเบือ เป็นทรงทหารหรือยังเนี่ย
ใกล้แล้วล่ะ
ใครจะเป็นทหารแล้วตอนนี้กำลังเป็นทะอะไรอยู่ <laughs> ตอนนี้กำลังเป็นทะอะไรเผื่อจะได้ผัวเป็นทหารบ้าง <laughs> เป็นเป็นเมียทหารนั่งนับขวดเป็นเมียตำรวจนั่งนับแบงค์นะ เมียทหารนั่งนับขวดเมียตำรวจนั่งนับแบงค์
หรือว่าจะเป็นแม่หุ้นเส้น
โอ้ เมียหุ่นเส้นบอกคือ โอ้น้ำมันเฮ็ดกระกระดอเนาะ
อืม
นั่งบัญชาการเองที่เราเอง กระกระดอ
โหหุ่นสัน
อืม
เกิดมาก็ได้ยินเราได้อีตาหุ่นเส้นนะให้กับอายุมัน้ขวัญยืนกระดอนะเฮ้ย
โอ ย คนเดี๋ยวนี้
เกิดมาก็เฮาก็ยังได้ยินอยู่หุ่นเส้นหุ่นเส้น
ฮะ อันนี้จำความได้กันรู้เรื่องเลยล่ะ
เนาะ
มันมีเหตุการณ์มันตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหก
เออก็ต้องเขาเกิด
เราเกิดมาก็มีได้ยินมันแล้ว
อ้า
ผู้นำกับมินแดงเห็นเนาะ
นี่มันเก้าสิบแล้วบ่นี่
อืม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 
แปดสิบบ่ฮอด
ยังยังยังเจ็ดว่า เจ็ดว่า อืม มันกลุ่มความลับไปเยอะไงมันก็ได้โอกาสไง มันก็ได้โอกาสมันกลุ่มความลับไปเยอะ มันก็มาตลบหลังเอา ระแวกเนาะมันไว้ใจไม่ได้
อืม
ทุกครั้ง จะไปไว้ใจ อย่าไปไว้ใจ ใครจะเป็นทหารแล้วนะครับท่านผู้ชม ทหารหัวขาว ทหารหัวขาว โอ้เหมือนนั้นหาลงตะพูระเบ้อขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาโลด ต่อหัวโซตึบสมแขน ระบมสองมือ
ข้ายุมีหันจะจีจะตันแต่เองสแม่นึงยืนตัดผมนี่แหล้ว
โอ้บอกอืมจึบ
ก็ต้อนนี่แหละบีก็ที่มาหาลองขาขึ้นมามาเอาง้ามขาที่ระเบ้อื
จึบมาบอก อ ม
ตีโพดโซ่นั่นล่ะ
บอก
โอ้ยมันหายเจอติดเจอตันนะมันตรงตัวแรงไปฉีดยาหมอมั่ง
อืม บอ
เออ
อันนี้สมไม่ได้เจอที่เจอกัน
ใครเดี๋ยวมีเป็นเนี่ย
ที่เด็กนึกว่าเป็นเตียนเหรออ้าวคือจิ๊บ
ช่วงมีหน้านะผัดกระบื้อกระเบา
บอ
ปีนี่
อื
ตอดของตัวโหก็ตีนพู
ม บอเคออึ้งลืมอยู่หรอบอเฮ้ย
ตอดตะล้างเฮินพู โอ้มีเคิร์ฟไปเริ่ม
มาเจ็บ
แต่มันมึนมันชาลิ้นตายแลไปฉีดยาอันนี้ก็ดี
อื มพิษแล้วเนาะ
หายเจอไปเยาะย้างกะคือคนเป็นเป้เป็นร้อยนี่
โอ้ ตากระกระโดดนะเฮ้ย
อืมกระเบาอันนี้เจอแล้วลิ้นของกระเบาก็ดี
กระเบาเนาะโอ้ยย่างย่างกันเสือ กันขึ้นผู้
เป็นเป้เป็นร้อยหายจะติดเจอตันแล้วก็มึนมัดน้ำกระตุนกระโตนี่
กันกันขึ้น บ่เฮ้ย
ปรากฏว่าสั่นคือว่าไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
บ่ กันขึ้นผู้หัวเจอจะเตน มันนั่นหัวเจอต่อตึ๊บเสือบงสามสองมือ
อืม
อ่าบุก
แตนก็เจอก็แต่สมัยวัยรุ่นแม่งอดกับวัยรุ่น
อืม
ต่อมือส่งอีโพละโซ่เดินอีโพโซ่เริ่มละโซ่นั้น
อืม อืม อืม
ยืนตัดผมไปเอาแต่ร่างนะเฮิรนของมันนั่นน่ะสิแม่นมัน
เจ็บ มันไต่ขึ้นมา
ไต่นำเสื้อผ้าเห่านะ
มันไต่ขึ้น
ไต่ขึ้นมาแล้วปิ๊กมาเอาแต่เป้งขาโยนแต่พี่
อืมอืม
ในน้อยมันมีเอาให้ไข่ตายพอดีโอ้ยมาไปแล้วตีเงาเงาอยู่
มันต่อมาแล้วท่านผู้ชมโอ้ยจะไปฆ่ามันทำวันพระปัดเอาเฮ้ยมันจะจึบกันนะ
โอ๊ยปักเบอร์หันปักแล้วปักปักแล้ว
มันละจึบกันมันละจึบกัน มันละจึบกันนะโอ้สเปสตาด้วยกันมีนั่น
สเปรย์โลดมันเพชรกับกูนี่โอนมันนี่
สเปสตา กันเห็นไม่เคย
เกินกันเจอแล้ว
อืมกันเห็นไม่เคยข้ามแล้วมูนี้เห็นไม่แต่ต่อแต่งกันก็มีค่าได้ไหม
อืม
อีเมโซมีว่าแต่ตบเอาตบเอา กันเห็นมีเอา
ก็ได้ว่าบินมันเลยแม่งแง่มอยู่เลย
เออ อ่า
สเปซสตาร์บอ
สเปสตาฮะสเปสตาก็น่ะบงเดเฮิร์นกันกระจับไปปล่อยกินละสามสิบโต
อืม
จับมาแล้วก็จ้างก็ก็ก็ ป้าเสื้อกระโตกันนี่แหละเบอร์
วันกับวันเถอะเอินเสียศูนย์จะบินมาเวิร์นเฮาอยู่ลำหันกา
มีได้ด้วยกัน อื ม กันเสือมีได้ด้วยกันนะย่านบาปเลย
โอ้โห
ย่านบาปเห็นเห็น
ตัวย่านกับย่านนี่ตัวมันเฮ็ดกับเฮาก่อนนี่สิ
เห็น เห็นเห็นรถสมอันเล่าเอามีกระตัดตัดบงเห็นนะตัดคมตัดคมอ้าวตัวอย่างโหดกันนะ ยานยาน
โบกับเล่นก็ไม่ได้ท้อยกัน
โอ้บกกันเล่นนะกันเสือจะไปปล่อย
เอาอีคลิปเนี่ยนะไปก็แป๊บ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 สื่อ
โอ้อันนี้เสือจับไปปล่อยเมด
ห้องโอ้ยหมดแล้ว
จับไปปล่อย จับไปปล่อยอยู่คนนั้นน้องเฮ่คนละ
นี่คือเดี๋ยวนี่มันทำร้ายสันสกาเอามันอยู่นี่แล้ว
อืม อืม
สี่สามสี่โต๊ะมาจับนะคลิปคือนี่ล่ะ
อืม อืม
เย็ดแม่สู้ว่ะคือให้กับกูก่อน
โอ้ปกโอคือเดี๋ยวลาก็ดีลากัดจับ
เออ
อืมหัวแท้ก็ดีปกโอกาเมื่อวานเราก็เกือบเมา
มันไทย
โกโกโอโหโหมาหาเขาหมูสันนี่ล่ะ
อยู่ตะเลอ
กรุงเทพ
หมอ
เส้นเลือดใหญ่ในหัวใจมันมันมันแตกนะ
ไขมันบ่
มันมันโอ้มันเกือบตายมันโอ้โหมันเกือบตายไปดู ภาษาอีดูเล่าจนห้องไอซียูตอนนี้อยู่ห้องไอซียูอย่างนี้ออกมาอยู่
หมอ
แต่ละสติแล้วเพราะว่าหมอเขาสวน เส้นเลือดนะ
เป็นเลือดใช่เส้นเลือดอุดตันอย่างรุนแรงบ่
มัน มัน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 ขาดมันไปเลย เห็นว่าพวกกูโอบคือเงียบไปเนาะในแดนปักที่เราจะจ้าจะจาอยู่นู่นนี่นะ ส่งไลน์มาหลดว้ายนอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู โอ้โห คือทหารเลย
เออ
ทหารหญิง
ไปไปส่งเสบงบ่เฮ้ยบนล้างบ่
ไปส่งเสบียงไปส่งเสบียงจัง ไปส่งเสบียง หน่วยพลาธิการไปส่งเสบียงก็ยังดียิงไม่เป็น
ส่งมาม่าบ่เฮ้ย
ส่งมาม่าปลากระป๋อง <laughs> ส่ง
ไปเอาใจเขาเนาะ
เอาใจให้กำลังเจอเขา
ให้กำลังใจรั้วของชาตินะ
อืม ไปเติมพลังเด้ออย่าไปรีบพลังเขาได้
รั้วของชาติแต่ว่าไปเฮ้ยเนาะเฮ้ยบ่พื้นก็ดิ
หรือว่าของฉัน เออ มือจ้ามือนี้ก็ตายเพิ่มอีกตายเพิ่มอีกสามทหาร
ให้อัน เออตัวอันเขาชี้ลงเด้ออัน
อันปราสาท
อันเซเว่นน่ะเนาะปั๊มน้ำมันเมื่อวาน
อันนั้นน่ะประชาชนแต่วันนี้เห็นตายอีสาม
เออ
นี่เห็นตายอีสาม ท่านผู้
โอ้ยฉันว้าวโผดสิแล้วเนาะเฮ้ย
ท่านผู้ชมครับผมก็ตัดเสร็จแล้วนะครับเป็นทรงทหารนะครับผม เพราะว่าทรง
จะคิดว่าสอหล่อก็ได้จะคิดว่าสวยก็ได้
นะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ไม่ได้ขึ้นภูครับก็เลยไม่รู้จะหาคลิปยังไงดีก็เลยมาพูดคุยสัพเพเหระแล้วก็ตัดผมตัดผมกันนะครับผมยาวมากแล้วนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ฝากกดติดตามอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ subscribe my channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ Thank you for watching Thank you for like Thank you for comment Thank you all สวัสดีครับผม